สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมทายคำถาม ในเออเออเออ <laughs> ในการขึ้นบันไดนะทุกคนใครขึ้นบันไดคนสุดท้ายเอ้ยใครขึ้นบันไดได้คนแรกชนะเนี่ย ก็คือเราจะทายคำถามด้วยก็คือถ้าเกิดว่าใครชนะเนี่ยหรือใครทายได้ก็ถ้าใครทายได้ก็จะได้ขนมคนละชิ้นหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครทายไม่ได้ก็อดไปจ้าจ้าแล้วก็อดขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่ากติกามีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าใครมาถึงเส้นชัยตรงนี้นะทุกคนเส้นชัยตรงอยู่นี่นะ อยู่นี่นะทุกคน เส้นชัยอยู่นี่ตรงผ้านี้นะ ถ้าเกิดว่าใครทายได้เนี่ยคนนั้นก็คือชนะไปเลย
เราจะได้ขนม
ใช่ขนม
และคำนี้
โอเคแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งหยิบนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอเคกินชิ้นหนึ่งนะ โอ้ my god ผึกจับ โอเคพร้อมนะทุกคน เราจะให้พิธีกรสองคนนี้เล่นกันมาคำถามแรกนะทุกคน
ดังดัง
คำ ฮะ
ดังดังไม่ได้ยิน
โอเคถามคำถามแรกนะก็คือ เอ่อคำถามแรกก็คือเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอคิดก่อนข้อแรกนะวิชาอะไรเอ่ยมีความเป็นมาในอดีตกอไก่ภาษาไทยขอไข่สังคมไว้ คอควายประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เหรอโอเคก้าวมาทั้งคู่เลยข้อที่สองก็ วิชาอะไร เป็นวิชาที่มีภาษาโบราณมาตั้งแต่อดีต กอไก่ วิชาคณิตขอไข่ประวัติศาสตร์คอควายภาษาไทย
ประวัติศาสตร์ ภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยออก้าตอบถูกนะแต่มูวี่ตอบผิดนะ รอเด็กๆไปกินน้ำ รอเด็กๆไปกินน้ำนะทุกคน และที่นั่งอยู่กับพ่อนะทุกคนเขาไปกินน้ำกัน รอพิธีกรอีกคนนะทุกคน กินน้ำทุกคนเด็กๆหิวเรากินมาแล้ว <laughs> ชอบเล่นไหมเกมเนี้ย
ชอบอยู่
ก็ชอบอยู่เหรอ
แต่ก็เรียนไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยครบนะวันนี้ก็มาเปิดตัวน้องๆอ่าเสร็จแล้วนะอ่ะอยู่ก้าวแรกเลยเอออันนี้ก้าวที่สองนะ คำถามต่อไปข้อที่สามก็คือคำว่า เดี๋ยวนะ คำถามต่อไปง่ายง่ายคำถามกวนๆ ปลาอะไรคุมทะเล
มีโจทย์ให้ไหมอ่ะ
ปลา ฮะ
มีช้อยให้ไหมอ่ะ
เออปลาอะไรคุมทะเลออก้าฟังไหม
ปลา
ฟังนะปลาอะไรคุมทะเลก็คือ หนึ่ง ปลา ปลาหยุดเอ้ย <laughs> ปลาหยุด สอง ปลาหาเรื่อง ปลาหาเรื่องก็คือเว้นคำว่าเก๋า ข้อสามเอ้ยตัวเอ้ยช้อยที่สามก็คือ ปลาเออ <laughs> ไม่ไม่ปลาทอง
ไป
ปลาอะไรกุมปลาอะไรคุมทะเล
ปลาทองปลาทองปลาทอง
ผิดผิดทั้งคู่เลย ก็คือปลาอะไรคุมทะเลปลาเก๋า ก็มาดิครับ <laughs> คำถามข้อที่สี่ก็คือ เดี๋ยวนะ ข้อที่สี่แป๊บนึง
เปิดรองเท้า
อะไรเอ่ยเอาไว้เอาไว้บังแสงสว่างและก็
ฮะนาง
อะไรเอ่ยเอาไว้บังแสงสว่างในบ้าน
นางค่ะ
ไม่ไม่ไม่ฟังพี่ก่อน กอไก่ กอไก่หลังคาขอไข่ผ้าม่านคอควายประตู
หลังคา หลังคา
ผิดเฉลยก็คืออะไรเอาไว้ปกปิดภายในบ้านใช่ไหม
ตอนแรกก็นึกว่าหมวก
ภายในบ้านก็คือผ้าม่านนั่นเองผิดอ่ะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนแรก ตอนแรกก็นึกว่าหมวก
ข้อที่เท่าไหร่ละ
ไม่รู้สักคำเลย
ข้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้นี่ไงข้อที่ สี่เอ้ยข้อที่ห้า อะไรเอ่ยมีความเชื่อเมื่อก่อน เอาไว้เป็นสิ่งที่มงคลที่สุดและก็สามารถปกปักรักษาเราไว้
ฮะ
แต่อยู่บนบ้านกอไก่ศาลพระภูมิขอไข่กาแล คอควาย พระ
ฮะ
อะไรเอ่ยมีความเชื่อมาในโบราณอะ
สารพระพง
เฉลยนะผิดทุกคนเพราะในความเชื่อก็คือมีกาแลกาแลเอาไว้ป้องกันผีนี่ความเชื่อของคนเหนือเมื่อก่อนนะ
กูไม่ได้
เอาไว้กันผีเอาไว้เป็นสิ่งมงคลไม่เป็นไร
มอง
อ่ะรู้สึกว่าจะเหงาหงอยกันละ
หนูหนูมองท้องฟ้า หนูมองท้องฟ้าพอหนูยื่นหนังปู่หนูปู่หนูเสียไปแล้วหนู
<laughs> โอเค เอออ่ะข้อที่หกนะสายรุ้งมีกี่สีกอไก่หกสีขอไข่เจ็ดสี มีกี่สีกันสายรุ้งมีกี่สี
หกสี
มูวี่อ่ะ
เจ็ดสี
มูวี่ถูกก้าวมาให้เท่าออก้าอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆรับขนม โอเคข้อที่เจ็ดนะ อะไรเอ่ยละเอียดมากสามารถเอาไปเล่นทำกับข้าวในสมัยเด็กๆกอไก่ ดินหินปูน คอขอไข่ หินเอ้ยขอไข่ ดิน ทราย ตอบอะไร
ข้อหนึ่ง
มูวี่อ่ะ
ข้อหนึ่ง
ผิดทั้งคู่เพราะฉะนั้นตอบข้อสองก็คืออะไรเอ่ยละเอียดอ่ะเห็นทรายได้ไหมเห็นทรายไหม ทราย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 
หนูจำไม่ได้ พี่อธิบายไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> โอ้ยก็คือจะให้อธิบายมาอ่ะเก้าคนละหนึ่งเก้ามาเลย แต่ยังไม่ให้ขนมนะให้อภัยให้โอกาสเออ
เข้ากัน
ข้อที่เจ็ดหรือแปดวะอ๋อเจ็ดโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาอะไรคุมโลก ปลาอะไรคุม
อ๋อหน่อยคำถามข้อที่เจ็ดก็คือ อะไรเอ่ย ลื่นลื่นฟังให้ดีนะอะไรเอ่ยลื่นลื่น จับถนัดแต่มันอยู่ที่เรา แต่มันอยู่ที่ราวราวยาวๆอ่ะ ก็ไก่ราวบันไดขอไข่ ราวกำแพง ตอบอะไร
ราวกำแพงราวบันได
อ่ามูวี่เก้ามาโอเคให้ขนมต่อโอเคนางไม่กินก็เลยไม่ต้องให้ ก็เออต่อไปก็ มา คำถามที่แปด อะไรแข็งแข็งติดกับราวบันได ก็ไก่ บันไดยาวขอไข่ บันไดปกติ
บันได บันไดยาวบันไดยาว
บันไดอะไร ก้าวมาคนทั้งคู่ครับ ให้ขนมออก้าแล้วกันคำถามข้อที่เก้าใช่ไหมข้อที่เก้าเนาะก็ อะไรเอ่ยเสียงดังใช้ในใช้เล่นในงานต่างๆกอไก่ กอไก่ พุขอไข่ ปืนยิงไม้ไผ่ ใช้ไว้อะไรเอ่ยเสียงดังใช้ไว้เล่นในงานสำคัญต่างๆกอไก่พุขอไข่ อืมขอไข่อะไรนะขอไข่เขาเรียกว่าอะไรอะขอไข่ ขอไข่ไม้ไผ่ปืนไม้ไผ่ ตอบเลย กอไก่ว่าขอไข่
ผู้ ผู้ผู้กอไก่
อ่ะก้าวมาทั้งคู่ครับผม
ขอขนม
โอเคสงสารนะทุกคนเอาเอาเป็นว่ากลัวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนถึงอยู่ตรงนี้นะถ้าใครอยู่ตรงนี้ปุ๊บอะคนนั้นชนะเลยนะทุกคนโอเคไหม
โอเค
ใครไม่ชนะไม่เป็นไรนะ อ่าคำถามที่คำถามที่สิบก็ไม่รู้ว่าแปดเก้าสิบเออสิบสิบ อะไรเอ่ยใหญ่ๆเป็นยานพาหนะกอไก่รถยนต์ขอไข่รถจักรยานยนต์
อะไรนะ
อะไรเอ่ยใหญ่ๆเป็นพาหนะ กอไก่รถยนต์ขอไข่
รถยนต์
รถอ่าก้าวมาเฮ้ยมูวี่ใกล้ชนะละ
รถยนต์
ไม่เป็นไรนะออกา เอาก็เอามาให้เท่า ก็ถามคำถามข้อสุดท้ายแล้วข้อที่สิบเอ็ด
เอา ที่มันเป็น
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะงั้นไม่เป็นไรทุกคนงั้นก็ถามกันเลยครอบครัวเราข้อสุดท้ายเอ้ยข้อข้อที่สิบเอ็ดนะครอบครัวเรามีกี่คนกอไก่สามคนขอไข่สี่คนคอควายห้าคนตอบอะไร
มีน้องกับน้องชายมีน้อง
เออแล้วครอบครัวเรามีกี่คนกอไก่สามคน
ครอบครัวตัวเองเหรอ
เออเอ้ยไม่ไม่ไม่หมายถึงครอบครัวที่แท้จริงอ่ะมีกี่คนกอไก่สามคนขอไข่สี่คนคอควายห้าคน เป็นครอบครัวที่แท้จริงนะเป็นครอบครัวที่ครบถ้วนอ่ะ
ห้าคนห้าคน
ผิด ก็คือตอบทั้งหมดสี่คนนะ ก็คือมีพ่อแม่แล้วก็พี่แล้วก็น้องเออ
ไม่
มีไม่มีพี่แล้วก็มีตัวเราไง เข้าใจ
โอ้ย
คำถามข้อต่อไป อ่ะเอาง่ายๆแล้วกันกลัวกลัวกลัวนี้ไม่ชนะอ่ะ ก็คือ อะไรเอ่ย หนาที่สุด สูงสูง กอไก่ กำแพง ขอไข่ ประตู ง่ายมากเลย
กำแพง กำแพง
อ่า มูวี่ชนะออก้าไม่เป็นไรนะ มูวี่ชนะ บูย่า มูวี่บูย่า บูย่า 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 บูย่าแล้ว บูย่า
เย็น
ยี่ บูย่าแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย่ไปละ